One.
ทำผิด
One. One.
อืม
One.
ตี
One.
One jelly bean.
One. One.
A penny is one cent. Tails.
อืม
Heads.
อืม
One.
อืม
One.
One planet.
That's Earth. One. One.
One moon. The cow jumped over the moon.
One.
อะไรกันวะ
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแกทำถังน้ำแข็งแตกและฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีกจะบอกว่าไม่ได้ต ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อืม ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่
ฉันได้
แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกไปนะ
ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวเจ๊
ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
โลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
อยากเป็นผู้สาวอ้ายอยู่
จำได้ไหม
ก่อนก่อนเอาลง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 ก่อน
มาให้ดีก่อนตั้งสติก็อย่าไปเชื่อมานะ
ไอเนี่ย
ทำอะไรอยู่
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ
เออเออ
หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เมื่อไม่มีเราใดก็ยิ่งรู้จักอีกรักเธอ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหาง ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
เออไปไปไปก็ได้
ไป ออกไป
อืม สาว สวย
ปอ บอใบไม้
อะไร
ปอ
อะไร
สอ
อยู่
พอ ผัก พึ่ง
อืม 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 สุขาอยู่คนได้ อะไรแกว่าพี่แหลม
แกว่าใครโกง
ก็พี่แหลมทำไมดีไฟของเวอร์ไง
ก็แกไง ได้สิแอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โอ้นี่แกฟังเพลงผู้ชายในฝันของบาร์มี่จริงๆหรือเปล่าทุกคนทุกคนมาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็ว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 
ไอ้ข้างห้ามแล้วบอกโกงข้างมาแล้วโกง
โตกันอยู่กับบอยเข้าใจไหมคุณสั่งมาแล้วก็อะไรก็อย่ามาเพลงเซมอนทิปกัน
ถ้าเราเชื่อคุณครั้งนี้ฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อย
กล้องไม่ได้เหรอดูดิ
ดู
อ้าวขอใจเธอแลกเบอร์โทรขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ไอ้พวก ไปดีกว่าเว้ยไปไปไหนอยู่นี่
ไหน เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
รู้จักไหมของให้ไปที่แสดงของแล้วจะเป็นไงให้มันจะจะจะยังไงไปทุกแม่ที่เป็นบ้านโอ้ยพี่ครับที่คอแล้วครับโอ้จะฟังเพลงนี้เบอร์โทรใจเขาจะฟังเพลงนี้ไปเวอร์นะครับโอ้จะฟังเพลงนี้ดูใจที่รักเธอมาก่อนเลยนะจ๊ะนี่ไม่ทำไม่ทำเป็นวอลโอ้ยไม่ทำโอ้ยจริงๆจะไม่ว่าครับโอ้ยไอ้น้องน้อยไม่คุยกับแม่ไม่อยู่ใช่แล้วไม่คุยกับแม่นะไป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  เหนื่อยมากใช่ไหม เหนื่อยนะ